สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง How I Become a Superhero เป็นหนังปี 2020 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพลังวิเศษสามารถหาซื้อได้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่นักมายากลที่มีชื่อว่าเอคลิปโซเขากำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากจบการแสดงโชว์ แต่ในขณะนั้นเองใครบางคนก็ลักพาตัวเขามายังที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อมองไปรอบๆ ก็ได้เห็นเข้ากับผู้ชายที่ร่างกายดูอ่อนแรง และมีแสงไฟวูบวาบอยู่ในตัว ทว่าไม่กี่วินาทีต่อมา ชายคนนั้นก็ค่อยๆหมดลมหายใจและจากโลกนี้ไปตลอดกาลและผู้โชคร้ายคนต่อไปก็คือเขานั่นเองตัดภาพมาที่เช้าวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่ามอโล เขาได้ถูกหัวหน้าเรียกตัวให้ออกปฏิบัติหน้าที่ และเมื่อมาถึงเขาก็ได้พบกับตำรวจหญิงคู่หูคนใหม่ที่มีชื่อว่าเชลแมน เธอได้รายงานถึงรายละเอียดของคดีนี้ ว่าเป็นเคสไฟไหม้ไนท์คลับ และมีผู้ต้องสงสัยเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกการ์ดห้ามไม่ให้เข้าร้าน แต่ดูเหมือนว่ามอโลจะไม่ชอบการมีคู่หูเท่าไหร่นัก เขาเลยสั่งให้เธอกลับไปพักผ่อนที่สถานี และจะเป็นคนจัดการที่เหลือให้เองแต่เชลแมนก็บอกว่าเธอเก็บหลักฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เขาจะมาถึงเสียอีก จากนั้นมอโลก็มาที่สถานีเพื่อพบกับหัวหน้า และถูกตักเตือนที่ช่วงนี้เขาดูไม่ค่อยกระตือรือร้นกับงานเท่าไหร่นัก และต่อจากนี้ไปเชลแมนจะมาเป็นคู่หูคนใหม่ และต้องปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ซึ่งมอโลก็ต้องจำใจยอมรับ แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการก็ตามจากนั้นก็มีรายงานด่วนเข้ามาว่าที่โรงเรียนได้เกิดเหตุคนร้ายจับตัวประกัน ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอง ลินลี่ เด็กสาวที่มีพลังไฟฟ้าตั้งแต่กำเนิด เธอก็เข้ามาแอบอยู่ในห้องน้ำด้วยความกลัว เพราะว่าเธอไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าชายคนหนึ่งได้เห็นทุกการกระทำของเธอส่วนเชลแมน เธอก็วางแผนกับทีมเพื่อที่จะจับตัวคนร้าย แต่มอโลกลับเดินตรงเข้าไปอย่างหน้าตาเฉย โดยที่ไม่เกรงกลัวเลยสักนิด ซึ่งที่มือของชายคนนั้นก็สามารถปล่อยพลังไฟออกมาได้ มอนโลเลยต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นาน จนได้รู้ว่าชายคนนี้มักจะถูกเด็กเกเรที่อยู่ด้านหลังแกล้งอยู่เป็นประจำ และเมื่อเขายอมสงบลง มอนโลก็เรียกให้เจ้าหน้าที่มาจับตัวเขาไปหลังจากสอบปากคำอยู่นาน เชลแมนก็บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุได้ซื้อหลอดยาสีส้มมาเมื่อ 3 วันก่อน และเหตุไฟไหม้ไนท์คลับก็ยังไม่ใช่ฝีมือของเขา ตัดภาพมาที่คนส่งของ มันได้ขายหลอดยาสีส้มให้กับวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก โดยวิธีใช้งานก็คือต้องสูดดมสารสีส้มเข้าไป และจะทำให้ผู้ใช้มีพลังไฟแบบเดียวกับคนร้ายที่โรงเรียน แต่พลังนั้นก็จะเกิดขึ้นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ต่อมามอนโรก็ได้มาหาอองลีเพื่อนซี้ของเขาที่บ้าน ซึ่งตัวอองลีนั้นเขาเคยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีชื่อเสียงมาก่อน แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นก็ทำให้การวาร์ปของเขาไม่แม่นยำเหมือนในอดีต และจากการได้เจอกันในครั้งนี้ ก็ทำให้มอนโรหวนคิดถึงอดีตเมื่อ 10 ปีก่อน ที่เขาได้เจอกับกลุ่มแพ็ครอยัลเป็นครั้งแรก จากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก่อนที่มอนโรจะถามว่าเราสามารถระบุตัวบุคคลจากพลังวิเศษได้หรือเปล่า อองลีจึงรีบไปที่โต๊ะทำงาน เพื่อค้นดูฐานข้อมูลของเหล่ายอดมนุษย์ที่เขาได้รวบรวมเอาไว้ พร้อมกับถามว่าพลังที่ต้องการหาคืออะไร มอนโรตอบมันเป็นพลังไฟที่พ่นออกมาจากมือได้ไกลถึง 6 เมตรทำให้อองลีเจอเข้ากับผู้ต้องสงสัยคนแรก เขามีชื่อว่าบาเซโล อายุ 42 ปี แถมยังมีคดีติดตัวยาวเหยียด วันต่อมาที่สถานีตำรวจก็มีการประชุมเกี่ยวกับคดีไฟไหม้ไนท์คลับ และสามารถกู้กล้องวงจรปิดกลับมาได้บางส่วน มอนโรจึงได้บอกเรื่องของบาเซโลที่สามารถใช้พลังไฟได้เช่นกัน หัวหน้าเลยสั่งให้ทุกคนตามตัวบาเซโลมาสอบสวนให้ได้ จากนั้นมอนโรก็ได้รับโทรศัพท์จากอองลีที่โทรมาบอกข้อมูลเพิ่มเติมของผู้ต้องสงสัย ว่ามีคนเคยเห็นเขาอยู่กับคาริสตาครูสอนพละอยู่พักหนึ่ง มอนโรจึงเดินทางไปหาคาริสตาในทันที ซึ่งเธอก็เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มแพ็ครอยัลเช่นกัน และมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นอนาคต เธอบอกกับมอนโรว่าเธอเคยเจอกับบาเซโลก็จริง แต่ก็เป็นแค่เพียงครั้งเดียว ในตอนที่เธอช่วยเขาออกจากคุกเท่านั้น จากนั้นเชลแมนก็เข้ามาหามอนโรเพื่อจะบอกว่าหมอนิติเวชต้องการพบตัวพวกเขาด่วน ซึ่งร่างของชายคนหนึ่งก็ได้ถูกพบที่ตึกร้างเมื่อหลายวันก่อน และผลการตรวจของเหลวในร่างกาย ก็พบว่าเป็นชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในหลอดยาสีส้ม เชลแมนเลยบอกว่านี่อาจจะเป็นพวกที่ซื้อยามาใช้ทั่วๆไป แต่หมอก็บอกว่าไม่ใช่ นั่นคือเลือดของเขาต่างหาก หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเลือดของชายคนนี้ถูกเอาไปทำยาสีส้ม เพราะว่าเขาคือบาเซโลฮีโร่พลังไฟที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่นั่นเอง ต่อมาที่ห้องสมุดของโรงเรียน ลินลี่ เด็กสาวที่มีพลังไฟฟ้า เธอก็ได้พบเข้ากับลูดี้ชายที่แอบเห็นพลังของเธอในวันนั้น ซึ่งเขาก็ได้เข้ามาตีสนิทกับเธอ พร้อมกับบอกว่าถ้าอยากจะได้เพื่อนคุย ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย และยินดีจะให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพลัง กลับมาที่สถานีตำรวจ ในตอนนี้พวกเขาก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดที่ไนท์คลับ และรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อพบกับผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในภาพ ซึ่งมอนโรก็ได้ถามคำถามมากมายกับชายคนนั้น แต่เขาก็เอาแต่นิ่งเงียบและไม่ยอมตอบอะไรแม้แต่อย่างเดียว เชลแมนจึงได้หลอกชายคนนั้นว่า ยาสีส้มที่เขาใช้นั้นมันมีผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย และจำเป็นต้องใช้ยาถอนพิษ ไม่เช่นนั้นตัวของเขาจะระเบิด เช่นเดียวกับคนก่อนหน้านี้ ซึ่งคำหลอกล่อนั้นก็ทำให้เขายอมพูดความจริง มันมีชื่อว่าอิสมาเอลที่ไถหัวเกรียนข้างหนึ่ง และอาศัยอยู่ที่บลูเบลทาวเวอร์ ในเวลาเดียวกันนั้นเองลูดี้ก็แจ้งนาจาหัวหน้าใหญ่ว่ามีคนที่น่าสนใจมานำเสนอซึ่งเธอก็คือลินลี่เด็กสาวพลังไฟฟ้านั่นเองรวมถึงเรื่องที่อิสมาเอลแอบนำของไปขายให้แก่วัยรุ่นที่โรงเรียนนาจาที่รู้สึกไม่พอใจจึงสั่งให้คนส่งของทุกคนไปตามล่าตัวมันมาให้เขาให้ได้แต่ทว่าในวันต่อมาอิสมาเอลก็ถูกมอโลวางแผนจับตัวได้เสียก่อนเขาถูกนำตัวมาสอบปากคำที่สถานีและถามว่าใครเป็นเจ้าของยาสีส้มพวกนี้แต่ไม่ว่ายังไงอิสมาเอลก็ไม่ยอมปริปากพูดเลยสักคำระหว่างพักเที่ยงอองรีก็ได้โทรมาหามอโลเรื่องนักมายากลที่ชื่อว่าเอคลิปโซหายตัวไปและเขาก็มีพลังที่จะทำให้ผู้คนตาบอดชั่วคราวแต่ยังไม่ทันจะได้วางสายทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นที่สถานีตำรวจทุกคนที่นั่นถูกทำให้ตาบอดและเป็นฝีมือของพวกคนส่งของนั่นเองซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เชลแมนพลาดท่าโดนพวกมันใช้พลังจนเธอมองไม่เห็นและพลัดตกจากชั้นบนทำให้มอโลเผยใช้พลังวิเศษที่เขามีช่วยชีวิตคู่หูเอาไว้และเปิดโอกาสให้พวกมันสามารถนำตัวอิสมาเอลหนีออกไปได้สำเร็จในเวลาต่อมานาจาก็ลงโทษอิสมาเอลอย่างหนักเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนส่งของคนอื่นๆตัดภาพมาที่ฝั่งของคาริสตาเธอได้มาตามตัวนักเรียนกลุ่มหนึ่งไปซ้อมกีฬาซึ่งในระหว่างนั้นพลังรู้อนาคตก็ได้ทำงานเธอเห็นนักกีฬาทั้ง3คนกำลังใช้ยาที่ให้พลังไฟฟ้าก่อนที่จะหมดสติไปคาริสตาจึงรีบมาช่วยนักกีฬาพวกนั้นแต่มันก็ไม่ทันการเพราะปริมาณของพลังมีมากจนเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหวและหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ข่าวของยาตัวใหม่ถูกแพร่ไปทั่วซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองแม่ของลินลี่ก็ได้มาแจ้งความที่สถานีตำรวจเรื่องที่ลูกสาวของเธอหายตัวไปมอนโลจึงไปหาหลักฐานที่บ้านของเธอและได้เจอเข้ากับคาริสตาที่มาตามหาตัวลินลี่ด้วยเช่นกันแต่แทนที่มอนโลจะยอมร่วมมือกับเธอเขากลับปฏิเสธและไล่ให้คาริสตากลับไปและเมื่อค้นดูรอบๆก็พบเข้ากับกระดาษที่รูดี้เคยจดเบอร์ให้เอาไว้และในขณะที่เขากำลังหาเบาะแสเพิ่มเติมอยู่นั้นผู้คนส่งของก็ได้เข้ามาฉีดยาสลบใส่มอนโลจนเขาหมดสติไปซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองคาริสตาที่กำลังจะขับรถกลับบ้านเธอก็ได้เห็นเข้ากับเชลแมนที่ขับรถผ่านมาทำให้เธอได้เห็นภาพในอนาคตว่าเชลแมนกำลังจะถูกคนส่งของจัดการนั่นจึงทำให้เธอต้องรีบตามเข้าไปเตือนสติและมาซุ่มดูคนส่งของที่กำลังพาตัวมอนโลขึ้นรถระหว่างนั้นคาริสตาก็ได้เห็นอนาคตอีกครั้งและรู้ว่ามอนโลกำลังจะใช้พลังวิเศษซึ่งพลังที่ถูกปล่อยออกมาก็ทำให้รถคันนั้นหนักขึ้นจนเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้คาริต้าและเชลแมนจึงใช้จังหวะนี้รีบเข้าไปช่วยเหลือทำให้รูดี้ที่เห็นท่าไม่ดีตัดสินใจลั่นไกใส่มอนโลไป3นัดเพื่อจะให้เขาหยุดใช้พลังและโยนตัวมอนโลลงจากรถก่อนที่จะรีบหนีไป ซึ่งมอนโลก็สามารถใช้พลังดันกระสุนพวกนั้นออกมา ทั้งคู่จึงช่วยกันพาตัวเขามาที่บ้านของอองลีเพื่อทำการรักษาบาดแผล ซึ่งในระหว่างที่กำลังพักฟื้นร่างกายอยู่นั้น คาลิสตาก็ได้เล่าเรื่องของมอนโลให้ฟัง ว่าพวกเราได้เจอมอนโลระหว่างปฏิบัติภารกิจ ซึ่งจิกเกอร์แมนหนุ่มพลังไฟฟ้าที่เป็นพ่อของลินลี่ก็มองเห็นศักยภาพของเขาและชวนให้มาเข้าร่วมทีม ซึ่งในคืนหนึ่ง ระหว่างที่กำลังทำภารกิจ อองลีที่เริ่มแก่ก็ไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ มอนโลเลยต้องออกโรงมาทำหน้าที่นั้นแทน ซึ่งในขณะที่เขากำลังใช้พลังช่วยเหลือจิกเกอร์แมนก็พลั้งมือไปโดนถังแก๊สจนเกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ทำให้จิกเกอร์แมนไม่รอด มอนโลจึงโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเขาเอง และเลิกใช้พลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เชลแมนจึงหยิบกระดาษที่มอนโลเจอในบ้านออกมา และส่งให้อองลีนำเบอร์โทรศัพท์ไปค้นหาข้อมูล จนได้พบว่ามันเป็นเบอร์ของคากิลี นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญในด้านของความสามารถเหนือมนุษย์ ซึ่งเธอก็ยังเป็นหมอของบาเซโลหนุ่มพลังไฟ เพราะเชลแมนก็เคยสอบปากคำเธอมาก่อนเช่นกัน อองลีจึงได้คิดแผนบางอย่างขึ้นมา เขาเดินทางไปหาคากิลี เพื่อจะแกล้งทำเป็นปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาในการใช้พลัง และแอบติดเครื่องดักฟังเอาไว้กับโคมไฟบนโต๊ะทำงานทำให้พวกเขาสามารถดักฟังการสนทนาต่างๆ ทั้งชายที่สามารถมองทะลุเสื้อผ้าเลยทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิต หรือจะหญิงสาวพลังน้ำแข็งที่ชอบเผลอปล่อยพลังออกมาโดยที่เธอไม่รู้ตัว ในระหว่างนั้นเชลแมนก็ได้พบกับข่าวความขัดแย้งระหว่างคากิลีและเพื่อนร่วมงานคนสนิทอย่างด็อกเตอร์ดาโตทำให้เธอต้องรีบเดินทางไปสอบปากคำเพิ่มเติม ดาโต้จึงเล่าให้ฟังว่าคากิลีเธอเป็นนักวิจัยที่เก่งที่สุด แต่เราก็ต้องยุติการร่วมมือกัน เพราะเคยมีเคสหนึ่งเป็นเด็กที่สามารถใช้พลังสะกดจิต ชนิดที่ทำให้คนอื่นทำสิ่งต่างๆให้กับตนเองด้วยความเต็มใจ และแน่นอนว่าเมื่อทำด้วยความเต็มใจ กฎหมายจึงไม่สามารถเอาผิดเด็กคนนั้นได้ ซึ่งพ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็มาขอร้องให้พวกเขากำจัดพลังนี้ไป แต่ดาโต้ก็ปฏิเสธ เพราะเขาคิดว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเด็กคนนั้น ผิดจากคากิลีที่แอบทำการทดลองแบบลับๆ จนมันประสบผลสำเร็จ แต่เด็กคนนั้นกลับมีแต่ความโกรธแค้นที่ถูกช่วงชิงพลังไป และเติบโตมาเป็นชายหนุ่มที่มีชื่อว่านาจานั่นเอง ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น อองลีก็ได้ยินบทสนทนาระหว่างคากิลีและนาจาที่เกี่ยวกับลินลี่ เด็กสาวพลังไฟฟ้า คาลิสตาจึงได้แอบสะกดรอยตามเธอไป จนได้พบกับรังของพวกมัน ซึ่งคากิลีก็ดูจะไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก ที่นาจาเที่ยวจับผู้คนมาเพื่อขโมยพลังวิเศษเช่นนี้ นาจาเลยถามกลับว่าแล้วใครล่ะที่ทำให้พลังของเขาหายไป ต่อจากนี้เขาจะส่งยาพลังวิเศษไปทั่วโลกเพื่อทำให้โลกนี้มันล่มสลายลงซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองทั้ง3คนก็กำลังช่วยกันวางแผนที่จะบุกเข้าไปจัดการกับคนร้ายแต่พลังของพวกเขาก็ไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับนาจาที่มีพลังไฟฟ้าได้อย่างแน่นอนเชลแมนจึงได้เข้าไปคุยกับมอนโลที่กำลังนอนหลับอยู่ว่าตื่นขึ้นมาได้แล้วพวกเราต้องการคุณและในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงของคากิลีผ่านเครื่องดักฟังซึ่งเธอต้องการจะแฉเรื่องที่นาจาเที่ยวจับคนไปทดลองกับตำรวจทำให้พวกเขาต้องชิงลงมือก่อนที่สารวัตรจะส่งกองกำลังเข้าไปเพราะมันต้องมีการสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและในคืนนั้นมอนโลก็ได้รู้สึกตัวและฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยมวันต่อมาพวกเขาทุกคนก็บุกมาที่รังของนาจาและเข้าต่อสู้กับคนส่งของอย่างดุเดือดจนสามารถเอาชนะมาได้ในที่สุดส่วนทางด้านของมอโลตอนนี้เขาได้เผชิญหน้ากับนาจาที่จับลินลี่มาเป็นตัวประกันทำให้มอนโลจำเป็นต้องใช้พลังและก้าวข้ามผ่านความกลัวที่ฝังอยู่ในจิตใจของเขาได้สำเร็จแต่ด้วยความที่นาจาอยากจะเอาชนะเขาก็อัดยาพลังวิเศษเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้มอนโลต้องรีบพานาจาขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิดกลายเป็นจุนซึ่งก็เป็นโชคดีที่มอนโลสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดและหลังจากที่จบเรื่องทั้งหมดสารวัตรก็ได้ทำการไล่ทั้งสองคนออกจากตำแหน่งโดยเขาได้ให้มอนโลออกไปเข้ากลุ่มแพ็ครอยัลโดยที่มีเชลแมนเป็นผู้ประสานงานของทีมซึ่งระดับฮีโร่ยอดฮิตประจำเมืองก็ตกมาเป็นของอองลีทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งส่วนความสัมพันธ์ระหว่างมอนโลและเชลแมนก็เหมือนว่าทั้งสองคนจะตกหลุมรักกันเข้าเสียแล้วและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือนาจานั้นเขาเคยมีพลังวิเศษที่ไร้เทียมทานแต่พอคากิลีได้ทำลายพลังของเขาไปมันเลยทำให้นาจามีความแค้นและจับคนที่มีพลังมาสกัดใส่ลงไปในหลอดยาและวางแผนที่จะส่งยาพวกนี้ออกไปเพื่อทำลายโลกของเราแต่สุดท้ายกลุ่มแพ็ครอยัลก็สามารถหยุดยั้งแผนการนี้เอาไว้ได้โดยที่มีมอนโลกลายมาเป็นหัวหน้ากลุ่มคนใหม่นั่นเองหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 5.8 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 80% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ